สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาสนุกกันบรรยากาศหลังเวที
ใช่
ครับ
นะคะ
ค่ะ
มีศิลปินมากมาย
โอนอัวเลยตอนนี้โอนอัว
เห็นพี่เป้ค่ะสมมาตรราชสีมาเราต้องดึงตัวมาเลยค่ะ
อ่า อ่า
แฟนๆคลับต้องคิดถึงกันเลยล่ะค่ะเจ๊หมวย
อ่า
ครับผม
เป็นไงวันนี้โดนฝนไหมคะ
วันนี้ก็มาแข่งผลเลยครับมาที่การนี้เลยครับการ
ด้วยใจ
รำลึกถึงพี่เป้าสายัณห์ สัญญานะครับครบรอบปีที่ 11 แล้วนะครับกับการจากไปนะครับ
รวดเร็วเหลือเกิน
รวดเร็วเหลือเกินนะครับ
ค่ะ แฟนคลับติดตามพี่เป้ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผมก็เข้าไปดูที่ YouTube นะครับสมมาตรราชสีมา Official นะครับ ก็ติดตามได้ทาง Facebook สมมาตรราชสีมา TikTok สมมาตรราชสีมานะครับเข้าไปติดตามกันได้เลย
ค่ะ ได้พี่เป็นผลงานใหม่
ครับ มีผลงานใหม่มีอยู่เรื่อยๆครับผม
ติดตามด้วย ร้องคู่กับใครไหม
ยังไม่ได้ร้อง
ยังไม่มี ยังไม่มีนะคะ
ครับ ยังหาคู่ไม่ได้เลยครับ
แฟนคลับหลายหลายท่านก็ถามอยู่ว่าหายไปไหนมา
อ๋อครับไม่ได้หายไปไหนครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับไปต่างประเทศบ้าง นะครับก็ไปทำงานเนี่ยร้องเพลงแฟนคลับทางต่างประเทศก็มีนะครับแต่ช่วงนี้ก็อยู่เมืองไทยนี่แหละครับยังร้องเพลงยังรับงานร้องเพลงอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
ค่ะนี่ดังไกลถึงต่างประเทศนะ
นะ
ใช่แฟนคลับ FC ต่างประเทศ
นะ
หรือว่าในประเทศนะคะที่พี่สมมาตรราชสีมานะคะ
ครับ
ไปได้ทุกที่เลยนะคะทุกแดนทั่วโลกนี้เลยนะคะ ประเทศก็ไปมาหลายประเทศแล้วเนาะ
ครับผมครับผม
ช่องแฟนๆติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง
ก็ดูทาง YouTube นะครับสมมาตรราชสีมา Official นะครับแล้วก็ TikTok สมมาตรราชสีมา Facebook สมมาตรราชสีมานะครับคือช่องทางนี้
ภาษาไทยภาษาอังกฤษคะ
ภาษาไทย
ค่ะ
นะฮะภาษาไทยนะครับ
การเวลาไม่สามารถทำอะไรสมมาตรได้เลยนะคะ
รอเหมือนเดิม
ยังหล่อเหมือนเดิม
โอ้ย ก็ เป็นไปตามกาลเวลาครับขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจนะครับที่ชมนะครับ
ต้องบอกว่าเธอต้องเห็นตัวจริงเขาก่อนนะ ความมีเสน่ห์ความหล่อยังเหมือนเดิมนะคะ
เราพอได้
ค่ะก็ขอบคุณพี่เป้มากเลยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา ถ้ายิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง ฉันรักเธอยิ่งนัก สุดจะรักภักดีมั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคง เหมือนกับฉันรักเธอครับ รัก จริงๆนะเธอนะ เธอละจ๊ะ รักฉันบ้าง ไหม เออ รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เธอ อยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวัน ตาย ฟ้า ดินสลายฉันไม่คลายรักเธอ ขอบคุณพวงมาลัยน้ำใจด้วยนะครับผม ขอบคุณ FC ด้วย ขอบคุณนะครับขอบคุณในความรัก พี่เป้า สายัณห์ สัญญาเนาะ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ๊ะ รักฉันบ้าง ไหม เออ รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อ เพ้อ อยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย รักเธอ ไปจนวัน ตาย ฟ้า ดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ ขอบคุณครับคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยครับผม
ครับผม
ต่อจากพี่จอยก็จะเป็นนักร้องศิลปินท่านอื่นเนาะ
น้ำตา ปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โทเวน มันดา ให้ชาวอีสานได้ คืนกลับให้ เทวดา ใครปอให้ตายโอ้นายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือ คนจน เวร กรรมบาปนำ โอ้ เวรกรรม